ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เผ็ดจนอยากจะพ่นไฟเริ่มต้นแค่ชามละ
แถม
19 บาท วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตก
เราไปเจอร้านนี้มาอยู่แถวๆเส้นวัดอู่หนองไม้แดง
ร้านนี้เขาตั้งชื่อระดับความเผ็ดได้เก๋มากเลยเผ็ดน้อยสุดก็จะเป็นนรกขุม1แต่ถ้าเผ็ดมากสุดก็จะเป็นนรกขุม3 ชามเล็กเริ่มต้นแค่
ถ้า ช
19 บาทเลือกได้ด้วยว่าจะกินหมูหรือเนื้อ
เลือก
แล้วก็ยังมีให้สั่งแบบหม้อไฟด้วยนะคะ ข้อดีของการมีเพื่อนเยอะก็คือเวลาไปกินน่ะมันสั่งได้หลายอย่าง แต่ก็รู้สึกว่าวันนี้สั่งมาเยอะเกินไปหรือเปล่าเพื่อคอนเทนต์น่ะเนาะ
อ่ะ
แล้วก็เปิดมาด้วยนี่เลยจ้าหม้อไฟ เขาก็จะแยกเนื้อสัตว์กับเส้นมาให้นะคะ หมูสุกก็มาจัดใส่จานอยากกินเส้นไหนก็ใส่ได้เลย เส้นนี้ใหญ่มาก199เลือกเส้นได้3อย่าง อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ กินคู่กับกากหมูแล้วก็เกี๊ยวกรอบนะ อร่อยมาก นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็มีกะเพราเนื้อเผ็ดๆให้สั่งด้วยนะ ชามนี้จะเป็นจิ้มแจ่วนรกแตกเผ็ดสะใจสุดๆ ลูกจิ้มเขาก็ใส่มาในชามที่มันเป็นเรือแบบนี้เลยค่ะ ลูกชิ้นปิ้งเขาก็มีทั้งหมูแล้วก็เนื้อเลยนะคะ อันนี้ของยายเบลหมี่ขาวหมูเผ็ดขุม3ดูสีน้ำก๋วยเตี๋ยวดีทุกคน ความเผ็ดก็คือเผ็ดสะใจมาก แต่ถ้าใครยังไม่สะใจเขาก็มีพริกให้ใส่เพิ่มด้วยนะคะ ทุกคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือคู่กับอะไรมากกว่ากันกากหมูหรือว่าแคบหมู แต่พี่อังก็คือกากหมูเท่านั้น ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดๆนะ เราอะแนะนำร้านนี้เลย อร่อยจนต้องซื้อกลับบ้าน อย่าลืมกด save กดแชร์แล้วตามไปลองกินกันนะ